โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 ตั้งอยู่ที่เลขที่ 160 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านใหม่คลองเคียน อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการอภิชาติคุ้มพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ บริหารสถานศึกษาและบริหารการจัดการศึกษาโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ขับเคลื่อนและบูรณาการร่วมกับการจัดการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้านายปฏิพลปุ่มเพชรข้าราชการครูโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยได้จัดการเรียนการสอนโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวบูรณาการร่วมกับการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยในทุกระดับชั้นโดยให้ความรู้จักในห้องเรียนใช้สื่อการสอนเทคโนโลยีดิจิทัลและพานักเรียนศึกษาเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ต่างๆของโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่เช่น ฐานการเรียนรู้การปลูกพืชสมุนไพร 5 ชนิดตามนโยบายของนายธีรพัฒน์ คชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ฐานการเรียนรู้การปลูกแตงโม ฐานการเรียนรู้การปลูกฟักทอง ฐานการเรียนรู้การเพาะเลี้ยงแหนแดงเพื่อเป็นอาหารสัตว์ ฐานการเรียนรู้การประมงปลาน้ำจืด ฐานการเรียนรู้การปลูกข้าวในแปลงนาสาธิต ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงกบ ฐานการเรียนรู้การปลูกเมลอน ฐานการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ และฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่พันไข่ โดยฝึกฝนให้นักเรียนได้มีทักษะชีวิตตามหลัก3ห่วง2เงื่อนไข4มิติ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม มีงานทำมีอาชีพ การเป็นพลเมืองที่ดี มีทักษะด้านการบูรณาการ มีทักษะการสังเกต การคิด การวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ และเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเป็นผู้สืบสาน รักษา ต่อยอด หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยสืบไป